ไอซ์ อภิษฎาท้องลูกคนที่สองแล้ว นาทีกระซิบข่าวดีตื่นเต้นสุดๆค่ะ เป็นประกาศข่าวดีได้อย่างน่ารักสุดๆ สำหรับนักแสดงสาวไอซ์ อภิษฎาเครือคงคา หลังจากได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวขณะกำลังนั่งเล่นอยู่กับลูกสาวน้องเลอา โดยไอซ์ได้เขียนแคปชั่นว่า ห้ามบอกใครนะเลอา จุจุจุ จากนั้นเจ้าตัวก็ทำท่ากระซิบเบาๆข้างหูน้องเลอา แต่ทำเอาหนูน้อยถึงกับดีใจจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่ เดินไปบอกทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นในทันที น้องเลอายังพูดในคลิปอีกว่า เลอามีน้อง Amazing ดีใจน้องอยู่ในท้อง อยากได้น้องผู้ชายชื่อพี่เลอาค่ะ งานนี้แฟนๆต่างเข้าร่วมคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของคุณพี่ป้ายแดง ที่เห่อน้องสุดๆ ที่สำคัญยังแสดงความยินดีกับครอบครัวของไอซ์ อภิษฎากันอย่างรัวๆด้วยค่ะ